สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5 สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคเพื่อไทยนายดนุพรปุณณกันต์บอกว่าวันนี้เมื่อ 18 ปีที่แล้วคณะรัฐประหารได้ทำการยึดอำนาจรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ภายใต้อำนาจเผด็จการ สิ่งที่เราสูญเสียไปคือโอกาสของประเทศ พี่น้องประชาชนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การรัฐประหารคืออาชญากรรมร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติ เป็นอาชญากรรมต่อระบอบประชาธิปไตย ผลักดันประเทศให้เดินถอยหลังไปเกือบ2 ทศวรรษ เราปฏิเสธการรัฐประหารและรัฐประหารต้องไม่เกิดขึ้นอีก นายดนุพรบอกว่าช่วงที่ผ่านมาถึงปัจจุบันคนไทยอยู่กับรัฐธรรมนูญปี 60 เปรียบเสมือนผลไม้พิษที่กัดกร่อนประชาธิปไตย ด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ของพรรคเพื่อไทยที่ยืนยันในทางออกและทำลายผลไม้พิษนี้ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญและให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลกำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ในวันนี้รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเรามุ่งมั่นทวงคืนโอกาสให้กลับมาสู่คนไทยทุกคนช่วงที่ประชาธิปไตยไทยกำลังเบ่งบานรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยกำลังเดินหน้าทำงานร่วมกันกับทุกฝ่ายอุทิศเวลาทุกวินาทีที่ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชนดังที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเอาไว้และยังคงเดินหน้าทำงานต่อในหลักการข้างต้นด้วยภราดรภาพคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กับทุกฝ่ายแม้เห็นต่างแต่เราสามารถหาจุดร่วมได้ก้าวข้ามความขัดแย้งไม่สร้างความขัดแย้งใหม่นี่คือเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยเพราะประเทศไทยต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสถาบันการเมืองในฐานะแกนนำรัฐบาลของพี่น้องประชาชนเราจะบริหารราชการแผ่นดินอย่างดีที่สุดเราจะร่วมมือกันกับคนไทยผู้รักประชาธิปไตยไม่ให้การรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยอีก